F2 F4 อ่ะ มาค่ะมา ค่ะมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ รีบเข้ามานะคะเข้ามาแล้วใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ <laughs> มาค่ะโค้ชเอมมาแล้วค่ะ โค้ชเอมมาแล้วค่ะขออนุญาตแนะนำตัวเลยนะคะสวัสดีค่ะชื่อรุ่งนภาแพงแสนนะคะสวัสดีค่ะรุ่งนภาแพงแสนมาแล้วค่ะโค้ชเอมมาแล้วค่ะ มื้อนี้มาพบกันเช่นเคยในวันที่4นะคะเราจะมาแบ่งปันคลิปมหากาพย์21วันในวันที่4นะคะ วันที่4นะคะพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยมื้อนี้สิมาไล่แบ่งปันนะคะ วันที่4กับ3ความลับ ในการประสบความสำเร็จแบบง่ายได้เลยนะคะ ก่อนอื่นโค้ชขออนุญาตกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันก่อนแชร์ตัวเองก่อน น้องแปมสวยๆไลค์มาด้วยให้ห้องแบบสวยออนไลน์ โค้ชขออนุญาตกดไลค์กดแชร์ตัวเองก่อนนะคะ กันทันที หน่อยนะ F2 F4 อ่ะ นี่อ่ะพี่เสือ เข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท วันที่4ขออนุญาตกดไลค์กดแชร์ก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวสิมาบอกว่าเฮ็ดแบบใด ว่าเฮ็ดแบบใดนะคะว่าเฮ็ดแบบใดกับ3ความลับ3ความลับ3ความลับในการประสบความสำเร็จว่าเฮ็ดแบบใดนะคะขออนุญาตกดไลค์กดแชร์ก่อน ก่อนอื่นต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามาดู ใครที่เข้ามาดูไลฟ์สดหรือเข้ามาดูย้อนหลังก็ฝากกดติดตามเพจด้วยนะคะเพจจูนจิตปรับใจ จูนจิตปรับใจ by โค้ชเอมนะคะ เราจะมาเรียนกฎ จักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะ ขออนุญาตแชร์ตัวเองก่อนเด้อ ให้สุขสีสุขสม ทำสัตว์นังอารมณ์ รักกันมากมาย เดินทาง ทุกคน ขายดีขายดี ทุกคน ชัยโยชัยโยชัยโย ชัยโยชัยโยชัยชัย Happy Day Happy New Year Thai Nothing what you like Happy New Year อ่ะมาค่ะ ขอ เริ่มเลยนะคะขออนุญาตแนะนำตัวเองเป็นการ แบบว่าเป็นทางการเนาะ เว้าไทยบ่ทอง เว้าไทยบ่ทองคือสิเว้าอีสานขออนุญาตแนะนำตัวเองเป็นทางการนะคะสวัสดีค่ะรุ่งชื่อรุ่งนภาแพงแสนนะคะโค้ชเอมมาแล้วนะคะโค้ชเอมมาแล้วมันนี่มาแล้วมาแบบ มาใน3หัวข้อ เด็ดๆวันที่4กับ3ความลับในการ ประสบความสำเร็จแบบง่ายดายว่าเหตุแบบใดนะคะ ว่าเหตุแบบไหนครับพ่อแม่พี่น้องก่อนอื่นเลยคุณต้องอนุญาตตัวเองให้มีความสุข อนุญาตให้ตัวเรามีความสุขกฎย่อมเป็นไปตามกฎนะคะ กฎย่อมเป็นไปตามกฎกฎก็คือกฎการมองบวกเป็นอันดับแรก การคิดดีคิดบวกก็คือเป็นอันดับแรก การมองบวกการคิดดีคิดบวกเป็นอันดับแรกของสมองของคนเราโค้ชไล่โค้ชได้สอนไป โค้ชได้สอนไปน่ะ day 1 day 2 day 3ไปแล้ว ว่าให้ไปเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนที่ mindset เจ้าของเปลี่ยนที่ความคิดเจ้าของเปลี่ยนที่สมองของเราเปลี่ยนที่ mindset ของเราได้ไปทำกันหรือยัง ได้ไปเฮ็ดกันหรือยังคะ ได้ไปเฮ็ดกันหรือยังคะ นะคะ ได้ไปทำกันหรือยัง ใครที่มาดูย้อนหลัง ใครที่เพิ่งเข้ามาดูย้อนหลังเพิ่งมาเจอคลิปนี้ทีหลังให้คุณไปย้อนดูคลิปวันที่1 2 3นะคะ มีคลิปเด็ดๆมากๆคือการที่เราเปลี่ยน mindset ตัวเองเปลี่ยนความคิดของเรา นะคะ คิดดีพูดดีทำดี ทุกวันให้เป็นวันที่ดี ทุกวันเป็นพ้องน้องพี่ ในปีนี้ให้โชคดีกันทุกคน อ้าวเราจะไม่เล่นแล้ว เราจะไม่เล่นแล้วเราจะเข้าเนื้อหาเลย การมองบวกการคิดบวกอันดับแรกเลยอันดับแรกที่เราจะเชื่อมต่อ ตัวเรากับจักรวาล มันง่ายมากให้ง่ายที่สุดเลยคือข้อหนึ่ง ปัด มาข้อหนึ่งเลย โอ้มาฮอดนี่ ขึ้นขี้แพงเลยเนาะ เตอปเตอเตอเตอ คือกี่แพงเลยนะเนี่ย ว่าเฮ็ดแบบใด <laughs> ว่าเฮ็ดแบบใดนะคะ สิมาขึ้นขี้แพงเลยเนาะ แพงมากสอนดีไหมสอนฟรีด้วย ที่สอนดีบอฮึ อีสีสอนดีไหมแม่มึง จะสอนไหมกี่แพงสอนฟรีด้วย สุดยอดมาก มานี่แบบ มาเจอปุ๊บเปิดมาเจอปุ๊บนี่ได้คีแพงแพงทั้งนั้นเลยแบบแพงมากแม่มึง แพงมาก ใครดูแล้วตื่นรู้ใครดูแล้ว เก็ตพิมพ์มาหน่อย เล่นก่อนเดี๋ยวค่อยมาบอกพีแพงเล่นก่อน คว้ามาให้ได้ปีนี้ปีของเราที่เจียอยู่อีกสิ่งนี้หัวใจจะทำอะไรขอเฮงขอให้รวยปีนี้ปีของเราจะทำให้สวยเฮงเฮงรวยรวยตลอดปีตลอดไป เฮ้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  ปีนี้ปีของเราเราต้องประตู ลัดโลจิตโตดูดีปีนี้ปีใหม่ที่หาได้แห่งปีนี้จะทำอะไรกันดีโตจริงก็เจ้า เราจะรวยเอาลองผิดลองถูกอยู่นี่แหละ กฎย่อมไปตามกฎนะคะกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดกฎก็ย่อมเป็นไปตามกฎนะคะเอาเริ่มเนื้อหาละ เริ่มเนื้อหาแล้ว เข้าคีละเข้าคีละ เข้าคีสอนละเริ่มละ เข้าคีสอนแล้วนะ เข้าคีสอนแล้วนะตั้งใจฟังเด้ออีพ่ออีแม่เอ้ย สอนก็สอนฟรีไม่คิดเงินสักบาท กฎย่อมเป็นไปตามกฎกฎก็คือกฎ จักรวาลทำงานสองครั้งเสมอนะคะ เราบอกแล้ว วันนี้คุณลองคิดดูสิ วันวันหนึ่งคุณมีเรื่องราวมากมายคิดอยู่ในหัวสมองของคุณ คิดนู่นคิดนี่คิดนี่คิดนั่นวันวันหนึ่งมีเรื่องให้คิดถึง 50,000 ถึง 60,000 เรื่องรู้หรือยังเรื่องนั้นมันดีหรือมันบ่ดีสังเกตดูสังเกตอารมณ์เมื่อวานโค้ชบอกแล้วว่าให้สังเกตอารมณ์ตัวเองสังเกตดูเจ้าของว่า คิด มานั่งคิดเมื่อเท้าข้างแบบนี้คุณนั่งท่าไหนคุณก็ได้ท่านั้นคุณนั่งแบบนี้คุณก็ได้แบบนี้นั่งแบบนี้คุณก็ได้แบบนี้นะ คุณนั่งแบบไหนคุณก็ได้แบบนั้นคุณทำท่าไหน คุณก็ได้ท่านั้น นะคะ คุณจะนั่ง อย่างนี้ มันก็สะท้อนมา กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดมันก็เหมือนกระจกสะท้อนเรามา เราคิดอะไรมันก็สะท้อนแบบนั้นมา เรื่องนี้คิดเรื่องนั้นเรื่องนี้นู่นนี่นั่นคิดไปละ หนึ่งในนั้น มีเรื่องบวก เยอะกว่าเรื่องลบหรือเรื่องลบเยอะกว่าเรื่องบวกให้คุณสังเกตอารมณ์เจ้าของ ถ้ามือนี้คุณแบบว่าตื่นเช้ามาหงุดหงิดโมโหงุนหวย ลืมตัวไปเลย ผ่านไปครึ่งวันแล้วนึกขึ้นได้อู้วันนี้ฉันหงุดหงิดอารมณ์เสียเยอะมากเลยให้คุณเอาหนังยางดีดแขนตัวเอง แล้วก็ขอบคุณทุกสรรพสิ่งขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณแล้วให้คุณแบบขอบคุณขอบคุณจนคุณรู้สึกดีจนคุณมีพลัง ความคิดดีคิดบวกเข้ามาแล้วบอกว่าขอบคุณนะที่ฉันทำให้ฉันมีสมองอันอัจฉริยะขอบคุณนะที่ทำให้ฉันมีความคิดแบบว่าโอ้มาขอบคุณไม่เอานะเรื่องราวแบบนี้เรื่องราวลบๆว่าเอาแล้วเด้อว่าเอาแล้วนะว่าเอาแล้วนะฉันบ่เอาเนาะฉันบ่รับเนาะฉันไม่เอาเนาะฉันไม่รับเนาะ วันนี้ลองให้คุณจินตนาการว่าสมองของคุณเป็น เหมือนจานดาวเทียม เป็นเหมือนจานดาวเทียมที่ส่งคลื่นออกไปแล้วส่งสัญญาณออกไปส่งคลื่นออกไป คุณส่งสัญญาณอะไรออกไปส่งคลื่นอะไรออกไป คุณก็รับแบบนั้นมา ก็เหมือนกันนะคะที่คุณบอกว่ากฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดมีจริงหรอ มันมียังจริงหรอมันมีอยู่จริงหรอมันมีอีหลีบอก็เหมือนกับวันนี้แหละที่โค้ชมาไลฟ์สดสัญญาณเน็ตอินเทอร์เน็ตเปิดมา Wi-Fi มันก็เชื่อมต่อ Wi-Fi มันก็ขึ้นทำให้โค้ชมาไลฟ์สด แบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับพวกคุณได้ กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดก็เหมือนกันค่ะ เหมือนกันกับสัญญาณ Wi-Fi สัญญาณโทรศัพท์มือถือทำไมเรามองไม่เห็นแต่มันมีอยู่จริงกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเราก็มองไม่เห็นแต่มันมีอยู่จริงนะคะ มันเป็นกฎวิทยาศาสตร์คนระดับโลกเขารู้กันคนไทย 95% บอรู้ มีแค่ 5% เท่านั้นที่รู้แล้วคุณจะอยู่หนึ่งในนั้นคุณจะอยู่กลุ่มไหนกลุ่ม 95% หรือ 5% ให้คุณเลือกเอาคุณเลือกได้ตัวคุณ โค้ชไม่ได้บอกว่าให้คุณมาเชื่อโค้ชแล้วมาเฮ็ดแบบโค้ช มาทำตามโค้ชไม่ได้ให้คุณมางมงายแต่โค้ชแนะนำว่าโค้ชมาแบ่งปันโค้ชมาแบ่งปันโค้ชมาบอกเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันว่าให้ลองทำตามดู ลองทำตามดูไม่เสียหาย มันบ่ได้เสียเงินสักกะบาท บาทหนึ่งสลึงหนึ่งบ่ได้เสียเงินเลยการคิดดีคิดบวกเปลี่ยน mindset เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนพลังงานลบเป็นพลังงานบวกแค่นี้คุณยังคิดลบมาทั้งชีวิต 40-50 ปีคุณยังคิดลบมาตลอดชีวิตของคุณคุณมาคิดดีคิดบวกแค่นี้ไม่ตายหรอกค่ะ แค่นี้ไม่ตายหรอกค่ะ การ มองบวกอันดับแรกที่เราจะเชื่อมต่อ ตัวเรากับจักรวาลให้ง่ายที่สุดคือ ข้อหนึ่งเลยเข้าเนื้อหาแล้วนะ ข้อหนึ่งเลยนะคะ ข้อหนึ่งคือ affirmation เข้าใจบ่ ข้อหนึ่งคือ affirmation คือการ self talk คือการ self talk ตัวเอง affirmation คือการ self talk ตัวเองหรือว่าให้ง่ายๆว่า affirmation คืออีหยัง แปลไทย คือการ self talk ตัวเองการพูดกับตัวเอง การพูดกับตัวเองพูดแบบใดการพูดกับตัวเองพูดกับตัวเองด้วยภาษาบวก พูดแบบใดพูดแบบใดนะพูดอย่างไรพูดแบบใดพูดในภาษาบวกแบบใดบอกกับเจ้าของ โอ้เอม เธอนี่โคตรเก่งเลยเอมเธอมีสมองอันอัจฉริยะ เอม เธอมีสมองโคตรของโคตรอัจฉริยะเลยเอมเธอคืออายุน้อยร้อยล้านวิเอมเธอคือซุปเปอร์สตาร์ออนไลน์เอมเธอหาเงินง่ายเธอหาเงินเก่งง่ายๆสบายๆเอมเธอสามารถเสกเงินได้เอมฉัน สามารถเสกเงินได้เธอมั่นใจจงมั่นใจในตัวเธอเธอสามารถเสกเงินได้ง่ายๆสบายๆ เอมเธอสามารถนำพาธุรกิจไปถึงระดับโลกร้อยล้านพันล้าน เอมเธอคือที่สุด ของจักรวาลเธอคือสุดที่รักของจักรวาล นี่คือการที่เราตีบวกเข้า นี่คือเคล็ดลับที่เราตีบวกคุณเจ้าคิดอีหยังได้ เจ้าคิดอีหยังได้เจ้าก็เว่าแบบนั้นไป คิดนอบืนกะโวแบบเกยเข้าใจบอ เข้าใจอิง มองคิดนะนะมองกะโวนะเกย โวเลย อู้ให้เก่ง ให้เรียนเก่งอู้ให้บอยตังบืนง่ายๆสบายๆบืนแบบอู้ให้บอยตังบืนเก่งอู้ให้เสกตังบืน ฉันหาเงินเก่งฉันหาเงินง่ายฉันหาเงินเก่งฉันหาเงินง่ายง่ายๆสบายๆฉันสามารถเสกเงินได้ เงินไหลเข้ามาหาฉันทุกทิศทุกทาง yes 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 ได้บ่ได้บ่ได้บ่ แม่ พูดแล้วก็ใส่อารมณ์ใส่ feeling feel good ด้วยความเบิกบานมีความสุขปิติสุขด้วยนะคะบ่แม่นว่าไปฉันหาเงินง่ายฉันหาเงินเก่งง่ายๆสบายๆฉันเสกเงินได้โอ้ยฉันคือสุดที่รักของจักรวาล โอ้ย ฉันอัจฉริยะโอ้ยฉันคือซุปเปอร์สตาร์ออนไลน์โอ้ยฉันคือแม่ค้าออนไลน์ระดับโลก ว่าไปกัดแขวไปแบบนี้นะคะ จักรวาล cancel ค่ะจักรวาล cancel ค่ะ จักรวาลบ่รับ คันสิเว้าไปกัดแขวไปเว้าไปแบบนี้จักรวาล cancel จักรวาลไม่รับนะคะจักรวาลไม่สามารถรู้ด้วยนะคะว่าจักรวาลไม่รู้หรอกค่ะว่าจำนวนเงินมันมากน้อยแค่ไหนแต่จักรวาลสิรับรู้ด้วยอารมณ์ และ feeling feel good ของเราถ้าเรามีความสุขปิติเบิกบานใส่ feeling feel good บอกไปฉันสามารถเสกเงินได้ ฉันเก่งฉันหาเงินง่ายฉันหาเงินเก่งง่ายๆสบายๆฉันคืออายุน้อยร้อยล้านฉันคือนักธุรกิจร้อยล้านพันล้านฉันคือซุปเปอร์สตาร์ออนไลน์ฉันคือแม่ค้าออนไลน์ระดับที่ดังระดับโลก บอกไป ใส่ feeling feel good ด้วยความสุขปิติสุขจักรวาลรับรู้ ถึงพลังของเราที่เราเมื่อไหร่ที่เรามีความสุข จักรวาลก็ส่งความสุขความสนุกเบิกบานมาให้เราถึงบอกไงคะว่าคิดให้น้อยสนุกให้มากๆมันให้เยอะๆแม่สิตาบอกมาว่า แม่ครูสิตาบอกมาว่าคิดให้น้อย สนุกให้มากๆมันให้เยอะๆนะลูก ลองทำดูมันบ่ตายมันบ่ตายค่ะมันบ่ตายค่ะ แต่โค้ชน่ะเมื่อก่อนเคยคิดลบมาทั้งชีวิต จนตอนนี้โค้ชอายุ34ปีแล้วนะคะโค้ชมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง มารู้จักครูสิตา2ปี2ปีกว่าจะ3ปีแล้วมาคิดดีคิดบวกชีวิตของโค้ชมีความสุขดีขึ้น จากที่เคยไปปวดหัวไมเกรนจากที่เคยหาหมอทุกเดือน เพื่อไปเอายาไมเกรนมากินเดี๋ยวนี้หายแต่เฮิงกับบรู้ หายแต่ตอนใดก็บ่รู้รู้แต่ว่าบ่ปวดหัวไมเกรนอีกแล้วบ่เป็นอีกแล้วไมเกรนโรคกระเพาะก็บ่เป็นอีกแล้ว เป็นคนที่กินข้าวบ่ตรงเวลาโรคกระเพาะกำเริบบ่อย หาหมอทุกเดือนทุกอาทิตย์เมื่อก่อนนี้เดี๋ยวนี้ไม่ไปหาหมอค่ะ บ่ไปหาหมอบ่ไปเป็นบ่ได้กินยาโรคกระเพาะบ่ได้กิน ยาไมเกรนอีกต่อไปหายเป็นปลิดทิ้ง หายแต่ตอนไหนก็ไม่รู้รู้แต่ว่าโค้ชรู้แต่ว่าโค้ชมีความสุขเบิกบานเรียนคลิปมากับ21วันกับแม่ครูสิตาแล้วมาทำตามที่แม่ครูสิตาบอกหายจาก การ หายนะ โค้ดหายนะ เป็นไมเกรนหาย เป็นโรคกระเพาะก็หาย อ่ะเมื่อกี้ข้อหนึ่งไปแล้วเนาะ ข้อสอง คือการใส่ภาษาในตัวเอง ในเชิงบวก ใส่ภาษาให้ตัวเองในเชิงบวก ใส่ยังไง ใส่ยังไงล่ะแม่ ใส่ยังไงล่ะแม่ อีสี เดี๋ยวแม่จะบอกนะลูก ฉันยอดเยี่ยม ฉันยิ่งใหญ่ ฉันเก่งฉันอัจฉริยะ ฉันนี่ดังระดับโลก ใส่ไปเลยนี่คือการใส่ภาษาบวกในเชิงบวกใส่ไปแบบนี้ ไม่ ข้อ ไม่ใช่ การใส่ ภาษาบวกก็ย่อมาจากข้อหนึ่งนะคะคือการ self talk ตัวเอง นะคะ การ ข้อ 1.1 เมื่อกี้ข้อ 1 คือ affirmation คือการ self talk ตัวเองเมื่อกี้ การใส่ภาษาบวก ข้อ 1.1 นะคะ ข้อ 1.1 นะคะ การใส่ภาษาในตัวเองคือย่อมาจากข้อ 1 เป็น 1.1 เป็น 1.1 นะคะ สับสนมึงงงแล้วกู การใส่ภาษาในตัวเอง ในเชิงบวกการใส่ภาษาให้ตัวเองในเชิงบวก คือฉันยอดเยี่ยม ฉันยิ่งใหญ่ฉันเก่งฉันอัจฉริยะ ฉันคือนักขายมือทองระดับโลก จะเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายของออนไลน์ใส่ไปเลยพูดไปเลยว่าไปเลยเข้าใจบ่ get เนาะ you know ข้อ 2ข้อ 2นะคะ ข้อ 2คือการมโน คือการมโนหรือ visualization visualization คือการมโน การมโนการเห็นภาพการมโนการเห็นภาพ การมโนการเห็นภาพ ปลอดภัยจงอย่าเจ็บอย่าป่วยนั่งนึกภาพเลยอยากเป็นนักธุรกิจร้อยล้านพันล้าน เขาแต่งตัวแบบไหนไปดู ไปดูเขาการมโนการเห็นภาพในธุรกิจของเรายิ่งเห็นภาพชัด ยิ่งเห็นภาพชัดยิ่งดึงดูดชัด ยิ่งเห็นภาพชัดยิ่งดึงดูดมาหาเราเร็วมาก ความรู้สึกต้อง feeling feel good อิ่มเอมมีความสุข อยากเป็นนักธุรกิจร้อยล้านพันล้าน ไม่รู้จะเอาใครเป็นไอดอลก็เอาแม่ครูสิตานี่แหละเป็น mastermind เป็นไอดอล แม่ครูสิตาแต่งตัวแบบไหนก็ลุกขึ้นแต่งตัวตามพรุ่งนี้ฉันคืออายุน้อยร้อยล้านฉันจะแต่งตัวแบบไหนนั้นนั่งจินตนาการไปเด้ออีสี นั่งจินตนาการไปเด้อค่ะอีสีว่า ฉันคือนักธุรกิจอายุน้อยร้อยล้านน่ะ อายุน้อยร้อยล้านจะแต่งตัวแบบไหนใส่สร้อยแบบนี้ใส่ สร้อยคอแบบนี้ใส่แหวนแบบนี้ใส่ตุ้มหูนี้ถือกระเป๋าแบบนี้ใส่ชุดแบบนี้ตื่นเช้ามาจินตนาการแล้วตื่นเช้ามา ตื่นเช้ามาก็เฮ็ดเลยค่ะลงมือทำเลยค่ะ มาสปาร์ตกันหน่อยเร็ว เข้าใจเนอะ ข้อ2คือการมโนการเห็นภาพ acting มาเต็ม อยากเป็น ดาราสวยแบบอ้ำพัชราภาก็ไปเอารูปแม่อ้ำพี่อ้ำพัชราภามานะคะดูพี่อ้ำแต่งตัวแบบไหนพี่อ้ำสวยขนาดไหนเอามาเลยใส่แต่งตัวให้คล้ายคลึงกับเขาให้ได้ ให้มันไม่ต้องให้ แบบว่า เราก็ต้องใส่ไปเนาะ แต่งตัวให้มันคล้ายๆคล้ายๆมโนจินตนาการไปว่าโอ้ฉันคือ ซุปเปอร์สตาร์ออนไลน์ เหมือนพี่อ้ำพัชราภาอะไรประมาณนี้เนาะ ข้อ3คือ act as if ข้อนี้ ไม่มีใครกล้าทำเลย คือการสวมการเป็นนะคะ act as if คือการสวมการเป็น เราต้องสวมการเป็นเราอยากเป็นคนแบบไหนอยากเป็นคนรวยแบบไหนอยากเป็นคนรวยแบบไหนอยากเป็นนักธุรกิจ เราต้องสวมการเป็นแบบนั้นแบบนั้นว้าวไว้ผุดยาน ยาน ยานแต่บ่ได้ว้าวอุ้ย เราอยากเป็นคนรวยแบบไหนอยากเป็นคนรวยแบบไหนอยากหรืออยากเป็นนักธุรกิจแบบไหน เราต้องสวมการเป็นแบบนั้น หรือถ้าเราอยากเป็น คนอายุน้อยร้อยล้านเราก็ต้องสวมการเป็น แบบนั้นทำ เกินแบบนั้นแบบทำแบบว่า สวมการเป็นแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะ ทำแบบนั้นถ้าเดินแบบไหนก็ต้องจินตนาการด้วยนะ ว่าถ้าเดินแบบไหนจะเดินแบบไหนอายุน้อยร้อยล้าน ตัวเล็กงองแงแล้วจะรีบไป จะรีบไปรีบไปรีบไปสิรีบบอกรีบสอนรีบไป ตัวเล็กงองแงแล้วตัวเล็กอยากนอน เราต้องสวมการเป็นเราต้องเดินแบบไหนถือกระเป๋าแบบไหนใส่เสื้อผ้าแบบไหนเราต้องสวมการเป็นแบบนั้นยังไม่เราก็ไปดูแม่ครูสิตาเนี่ย อันนี้แม่ครู สิตาแต่งตัวแบบนี้ ก็ดูเราก็สวมการเป็นเลยค่ะ สวมการเป็นแบบแม่ครู ใส่ชุดอย่างนี้แม่ครูใส่ชุดแบบนี้ทำผมแบบนี้แต่งหน้าแบบเนี้ย น้องอีซีเก็ตเนาะ สวมการเป็นค่ะเราก็ไปหาชุดเลยก็ทำผมแบบแม่เลยแต่งหน้าทาปากแบบแม่เลย แล้วก็แม่เดินแบบไหนแล้วก็เดินเดินเดินฝึกไปฝึกไป21วันเดี๋ยวก็เก่งเอง มโนไปก่อนความจริงตามมาทีหลัง นะคะ วันนี้ขอจบเพียงแต่เท่านี้นะคะ
แม่ แม่ ต้นทานตะวันเนี่ย
จบแล้วค่ะ หมดเปลือกละ สอนหมดละสอนหมดคีย์แล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ลาไปแล้วนะคะแล้วพบกันใหม่ขอบคุณ กราบขอบพระคุณแม่ครูสีตาที่ออกมาสอนกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดทำให้เอ็มได้เรียนรู้และเอ็มได้ออกมาแบ่งปันให้ผู้คนมากมายบนโลกใบนี้กราบขอบคุณ Facebook กับขอบคุณพี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กขอบคุณเน็ต Wi-Fi ของฉันขอบคุณโทรศัพท์ของฉัน ที่ให้ฉันออกมาไลฟ์สดแบ่งปันเรื่องราวดีๆกับผู้คนมากมายและกราบขอบคุณ ทุกคนที่เข้ามาดูไม่ว่าจะดูไลฟ์สดหรือดูไลฟ์สดหรือดูย้อนหลังก็ขอบพระคุณมากๆนะคะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันกดติดตามเพจนะคะขอบคุณวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายแล้วพบกันใหม่เลิฟ วันนั้นก็